ขอทราบเป้าหมายด้วยครับ โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เปลี่ยน สองค้นหา
ทราบจำนวนหรือไม่เปลี่ยน
จำนวนขั้นต้นจำนวนขั้นต้นแจ้งให้ทราบว่ามากกว่าสิบราย แต่ไม่ระบุจำนวนไม่ระบุจำนวน
ทราบทราบ ชุดปฏิบัติการดีเมิร์ส เอ สอง พร้อมกับชุดปภออกวสี่ณเวลานี้เปลี่ยน
วสองแปดครับ
ค่ะทราบหกสิบหนึ่งค่ะอ่าขอชุดปฏิบัติการ ไปในที่เกิดเหตุนะคะชุดค้นหา มีผู้บาดเจ็บมากกว่าสิบรายตอนนี้บริเวณใกล้กับหลังเต็นท์ของ เอ สอง เปลี่ยนชุดค้นหากี่นายเปลี่ยนตอนนี้กี่นายคะที่พร้อมที่พร้อมออกปฏิบัติขณะนี้
หลังเต็นท์สี่นาย
พร้อมสี่นายเป็นพยาบาลสี่นายพยาบาลสอง
พยาบาลสอง อี เอ็ม ทีไอหนึ่ง
อี เอ็มทีสอง
ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวจะมีปภไปช่วย
นี่ปภช่วย search
search ด้วยปภไปกี่นายคะ
ปภแปดนายครับ
ปภแปดนายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของของรีเมิร์ส
ของคุณ
เอ สอง
ด้วย
ไปไปปฏิบัติได้เลยค่ะ
และตอนนี้ทีมดีเมิร์ดได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยมากกว่าสิบรายกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับ
อีพีเป็นไงบ้าง ได้เลย อ่าสีแดงไป
ต้องไม่ต้องเสียน้ำตาเนาะ
เอาก๊อต เขียนไป โดนไม้แทง ขึ้นเปเลย เดี๋ยวค่อยแปะ
ขณะนี้มาถึงจุด ที่เกิดเหตุนะพบผู้บาดเจ็บหลายราย ก็ขอว่าเจ็ดจะเปลี่ยนขอว่าเจ็ดสนับสนุนเปลี่ยน
ว่าควรคางไม่ลืมตายกมือ
ฮะ
บี พี แปดสิบห้าสิบ
เอาเนี่ยอยู่เนี่ย
เพศชาย
อ่ะดูไป
แปดสิบห้าสิบ
แท็ก ดีพีสบายน้อง
ถูกต้องถูกต้องมากกว่าสิบรายเปลี่ยน
แปดสิบห้าสิบเขาร้อย
อ่า อืมเอาอีไป
แปดสิบเก้า
ห้าศูนย์เก้าไป อ่าเดี๋ยวขยับหน่อยนะครับคนไข้ไม่เป็นไรนะถึงแล้วนะ คนนี้คนนี้เป็นไงบ้าง ไม้อ่าค่อยๆนะครับ เราไป อ่าเดี๋ยวคนไข้ค่อยๆขยับนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะ
ของเติมค้นหาจาก เอ สาม ถูกต้อง เอ สอง ต้องการชุดค้นหาเพิ่มเติมและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจาก เอ สาม ถูกต้อง
อ่าใจเย็นนะครับ
การทำงานในครั้งนี้ ทีมดีเมิร์จจะต้องประสานงานร่วมกับทีมปภเพื่อที่จะสามารถรักษาและขนย้ายผู้ป่วยได้รวดเร็วและปลอดภัยที่สุด
การดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย
ประชาสัมพันธ์ ทางทีมด้านนอกด้วยบอสิบห้าสามรายละเอียดด้านใน
สองแปด ทีม เอ สาม ทีม เอ สามจาก เอส เอ็ม อี โอ ซี เปลี่ยน สามสอง สองไปครับ
พยุงได้
อี อาร์ ที อีอาร์ทีจาก
เคสนี้พยุงได้
เอส เอ็ม อี โอ ซี เปลี่ยน สองจาก อี อาร์ ที ร้อยยี่สิบสี่นี้
อันนี้อันนี้พยุงได้
อี อาร์ ที มีชุดค้นหา เหลือสนับสนุนไม่เปลี่ยน ส่งไปแล้วสองทีมกับสนับสนุน ทีมหนึ่ง ตอนนี้ อี อาร์ ที พบบาดเจ็บ
เครื่องมืออุปกรณ์ลำเลียงไม่พอ
จำนวนเบื้องต้นประมาณเจ็ดรายเป็น การ
ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดขอสนับสนุนอุปกรณ์ลำเลียง
อีกสองนาย
เบื้องต้นนั้นอีกสองราย
ยี่สิบสี่นี้มีชุดค้นหาของ
คงค้างขออุปกรณ์ลำเลียงสนับสนุน
อี อาร์ที เหลืออยู่ที่ฐานหรือไม่ครับ ส่งไปแล้วครับ ช่วงนี้หมดแล้วครับช่วงนี้ไม่มีแล้วครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยสถานการณ์สาธารณภัยโดยทั่วไปก็จะมีการบูรณาการร่วมกันในระหว่างหน่วยงานอื่นๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทหารตำรวจพลเรือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะแบ่งหน้าที่กันทางส่วนกลางจากหลายๆพื้นที่
ค่ะ
จะเข้ามาร่วม ช่วยเหลือที่จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะฮะอันนี้ก็ถูกต้องตามหลักการแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับในส่วนที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็จะเข้าไปสนับสนุนครับ